โอเคครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศของวันที่ สิบสี่ เดือน ห้า กันนะครับผม สภาพอากาศในวันนี้จะมีอะไรเข้ามาดูกันเลย ก็ในวันนี้ก็จะมี สอง สภาพอากาศนะครับ สภาพอากาศแรกจะเป็นหิมะตกหนักช่วง เก้านาฬิกาสิบสาม ถึง สิบนาฬิกาสิบสาม และช่วงต่อไปจะเป็นหมอกทึบช่วง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกานะครับ เข้ามาดูในเขตจับกันเลย ก็เข้ามาดูในเขตจับระดับต่ำเลยนะครับ ลงมาที่สภาพอากาศหมอกทึบเลย โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับผมในสภาพอากาศหิมะตกหนัก โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย มาดูในเขตจับระดับสูงเลยนะครับ ลงมาที่สภาพอากาศหมอกทึบ โปเกมอนก็จะมีตามที่เห็นเลย ลงมาดูกันต่อนะครับผมในสภาพอากาศหิมะตกหนัก โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลยครับ สำหรับในวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบาย